ผลิตภัณฑ์โฟลีฟ
เข้าสู่ช่วงเทศกาลทานเจกันแล้วนะคะ 1 ปีมี 1 ครั้งค่ะ ที่เราจะได้ร่วมทำบุญ งดรับประทานเนื้อสัตว์กัน แล้ววันนี้นะคะแพทก็มีอีกหนึ่งเมนูมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ การันตีความแซ่บในช่วงเทศกาลทานเจ และตอนนี้นะคะแพทก็อยู่กับเชฟจากร้านเด็กเลี้ยงแกะค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชฟแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เชฟจากร้านเหล็กเล้งแกะครับผม
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะเชฟ
ลาบบุกครับผม
โอเคค่ะ เอาละค่ะและนี่ก็เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะของลาบบุกเจนั่นเองเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันดีกว่าค่ะดูซิว่าวันนี้นะคะจะมีวิธีการทำยังไงบ้างเชฟขาลงมือทำได้เลยค่ะ เริ่มต้นจากอะไรเอ่ย
ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับผม แล้วก็ต้องใส่เกลือด้วยครับผม
เดี๋ยวระหว่างรอน้ำเดือดเนี่ยเราต้องทำอะไรต่อคะเชฟ
ต้องมาหั่นบุกก่อนครับหั่น
ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเริ่มจากขั้นตอนนะคะของการใส่บุกก้อนสาหร่ายลงไปนะคะในน้ำเดือดค่ะอย่างที่เชฟบอกไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะว่าเวลาที่เราตั้งน้ำเนี่ยเราต้องใส่ตัวเกลือลงไปด้วยเพื่ออะไรอะคะเชฟ
ครับผม เกลือลงไปด้วยครับผม เพื่อให้มันเข้าเนื้อครับผม
ให้มันมีรสชาติมากยิ่งขึ้น
จะได้รสชาติขึ้นครับผม
กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาล่ะเรียบร้อยมาเดี๋ยวหนูช่วยนะคะอันนี้ก็เอาบุกก้อนสาหร่ายสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราตามด้วยตัว บุกกุ้งกับบุกแผ่นใช่ไหมคะ
บุกกุ้งกับแผ่นครับครับ
แล้วก็ลวกในน้ำเดือดเหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะตอนนี้นะคะเราลวกตัวบุกนะคะทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ช่วงต่อไปกันอันนี้เราจะมาเริ่มทำอะไรกันคะเชฟ
ทำน้ำลาบก่อนครับผมขั้นตอนแรก
โอเคค่ะเริ่มต้นจาก
ใส่ข้าวคั่วก่อนครับผม
โอเคค่ะ
คั่วพริกป่นครับผม
อันนี้พริกป่นก็แล้วแต่ตามใจชอบเนอะใครชอบรสจัดก็ใส่เยอะหน่อย
ครับผม แล้วก็ชูรสเจครับ
อันนี้เป็นผงชูรสเจนะคะ
ครับผม แล้วก็น้ำมะนาวครับผม
ค่ะ
แล้วก็ซีอิ๊วขาวเจครับผม
ค่ะ แล้วก็ตามด้วย
น้ำเชื่อมนิดหน่อยครับผม
นิดหน่อย เอาล่ะทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับผม
นี่ ขั้นตอนต่อมาค่ะเชฟเราจะใส่อะไรเพิ่มดีเอ่ย
บุกที่เราลวกไว้ครับผม
โอเคค่ะนี่เลย เอาละค่ะโหสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะตัวนี้ใส่บุกลงไปในน้ำลาบแล้วต่อมาใส่อะไรต่อเอ่ย
ใส่เห็ดเข็มทองครับผม
ได้เลยค่ะเชฟตัวเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็ยังมีเห็ดหูหนูขาว
แล้วก็เห็ดหูหนูขาว แล้วก็เห็ดออรินจินะครับ
นะ แล้วปิดท้ายนะคะด้วยผักชีฝรั่งค่ะ จริงๆแล้วเป็นเมนูที่ทำง่ายอีกหนึ่งเมนูนะคะในช่วงเทศกาลทานเจด้วยนะคะ แพทกับเชฟเจกนะคะแนะนำเลยค่ะว่าลาบบุกเจรับรองเลยว่าถูกปากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเชฟเจกค่ะจากร้านเด็กเลี้ยงแกะสาขาลาดพร้าว71ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะจากร้านเด็กเลี้ยงแกะสาขาลาดพร้าว71ด้วยนะคะอิ่มบุญกันทั่วหน้าลาไปในเทศกาลทานเจค่ะสวัสดีค่ะ
วิกุธัญพืช อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร เปิดรับประทานได้ทันที